สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะพาพ่อเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้ก็ อยู่กับเรา อ่าสองพ่อลูก ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> วันนี้ก็จะมารอรอบนะคะทุกคน อ่าที่เดิมๆแถมหมาร้องด้วยตอนนี้ ก็
เอาหมาขึ้นเรือมาด้วย
อืม ก็วันนี้ก็มารอรอบที่เดิมเนาะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อเราด้วยนะทุกคนไม่ต้องเป็นกำลังใจให้เราหรอก เพราะเราไม่ใช่คนลง
เฮ้ยต้องมาเป็นกำลังใจให้พ่อด้วย
<laughs> เพราะหนูไม่ใช่คนลงค่ะ
เอาไม่ไม่
ก็เดี๋ยวแต่ไปที่ถึงรอบเลยละกัน ไปเลย ก็อันนี้ก็ใกล้ถึงรอบแล้วทุกคน
โอ้โหผักหนาแน่นอีกแก
เราก็เจอปัญหากับผักตบชวา เลยนะฮะ นี่ผักตบเต็มเลย
ผักออกก่อน เดี๋ยวว่าลงน้ำตรงนี้เลยแล้วกัน
ลงทำไมอ่ะ
ไว้ขึ้นไปดับผักไว้ดิเดี๋ยวเรือลอย
อ้าว แล้วแล้วพ่อจะให้เรือจมเหรอ <laughs> เอาอย่าดึงดิ ไม่พ่อมันเห็นพ่ออ่ะเพราะมันกระโดดตามพ่อ
ไอ้หมาเอาหมามาด้วย
<laughs> นี่เอามาไปเลยไม่รู้เอามาเพื่ออะไร
ลอก ลอกอยู่ลึก
แล้วมันต้องอยู่หรือ หารอบเจอหรือเปล่า ดูสิเราจะเจออุปสรรคกันไหมนะ
เจอไอ้รอบมาเจอนั่นแหละ โอ้โห แล้ว จั่วดิ
ไม่มียุงแต่มีมดนะฮะ พ่อคิดว่าตอนตรงตอนเนี้ย ยุงมันจะเยอะปะ
แต่รู้เจอหอยแล้วเนี่ย หอย
นี่หอย ครับ ยุงเฮ้ยมดกัด หุย เร็วค่ะ
ไอ้ยาก ยาก ติดอะไร ติดอะไรก็ไม่รู้ แกะยากจริง
แล้วทำไมถึงไม่แกะง่ายๆล่ะ
โอ้ย แกะยาก
เฮ้ยพ่อหนูเจอลูกหอยด้วย
ไม่เงียบจังอะ อุ้ยอุ้ยปลาใหญ่ด้วย
หุย
ปลาใหญ่แล้ว
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว ปลาสวายใหญ่เฮ้ยสวายเข้ามาไงวะนะ
โห เข้ามาได้ไงอ่ะ
เออ
ปกติไม่เคยเห็นเข้านี่
อืม ครับ
มันสงสัยวันนี้เอาหมาเอาหมามาด้วยแน่เลย
เอาหมามาหมาเนี่ย
งั้นหมามาหมาเลย
ปลาอะไรอะ สวายสวายสวาย
สวายนะฮะ
เดี๋ยว
เอาต้องใส่อะไรปะ เอาใส่สะบกไหม
นี่ เดี๋ยว
อย่าทำหลุดนะ
ตัวใหญ่ด้วย
ถ้าหลุดแม่ด่าแค่นั้นแหละ เพราะมันติดอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว มายังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โห
ตัวใหญ่นะ
นี่ช็อตนี้ นี่
นี่ยังใหญ่
เอาเอาไงอะ
<laughs> เอาไง
เอาเอาเรือ เดินหน้าไปหน่อย นี่นะ
พอหมาหมา
เอาเราจะใส่เรือก่อนนะ นี่
นี่
วัดใจกันเลยทีเดียวครับ
โอ้เฮ้ย
ระวังขานะลูก
โอ้ฮ่า
โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น
หมายังมองฮะ
อุ้ยมาเยอะ
โอ้ยเอาเอาไปเอาไป
เฮ้ย
เอาไป
ตัวใหญ่ โอ้โหเอาเรื่องมาครับไอ้เจ้าสวายนี่เดี๋ยวเราใส่สะบกก่อนแล้วกันเนาะ
พ่อจะบอกใส่ไม่พอ
เฮ้ย มายังไงครับเนี่ย โอ้ยชื่นใจเลยลูกแรกเลยนะ นะลูกสาว
ซื้อซ่องค่ะ
ใส่สะบกไว้ก่อน
ทำไมท้องใหญ่จัง
ฮะ
ทำไมท้องใหญ่จัง
มันอ้วนเลยลุงเนี่ยหวานให้อ้วน นี่โอ้โห สวายใหญ่
อู้
สวายตัวใหญ่เลย โอ้ไอ้เจ้าตัวเล็กตามมาด้วยอีก <laughs> พ่อมัดไว้ก่อนเดี๋ยวไปไปหาหนู
ถ้ามาหาคือมีเลือดนะคะทุกคน
โอ้โหมายังไงครับเนี่ยสวายเนี่ย นี่
อี
นี่ช็อตนี้
ตัวใหญ่เลยฮะ
<laughs> นี่ครั้งที่สองนะที่ได้กับสวายอะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ครั้งก่อนที่ได้กันตรงนู้นเนี่ยจะจำได้ปะ
จะไม่ได้
ที่ได้ตรงนู้นนี่
จะไม่ได้
หนูจำไม่ได้ยังไงที่อยู่ใต้กอไผ่อะ
ก็จะไม่ได้
อยู่รอบกอไผ่ไง
นี่ปลาอะไรไม่รู้
ลูกแรกฟุกเลยนะ
สื่อต้องแล้วฮะ
สวาย ลูกปลาสวายเลย
เนี่ยถ้าพ่อถ้าถ้าเรามามามาแล้วพรุ่งนี้มันจะตายปะ
ตายดิลูกปลาสวายต้องหายใจอะ น่าจะเพิ่งเข้าอ่ะ
ก็ดีแล้ว
โอ้ย
<coughs>
เป็นไงเป็นไงช็อตนี้
สุดยอด
เฮ้สุดยอดเลยครับว้าวเลย เดี๋ยวพ่อดับก่อนถือตีนให้ยิง
หมา นี่ทุกคน มาสำรวจ นี่มันดมใหญ่เลยอะ ทำไมมันไม่เคยเห็นเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยแต่พ่อเรามาจุกด้วยทุกคนเพิ่งเห็น
อะไรนะ
เพิ่งเห็นพ่อมาจุก
เอ้าวันนี้พ่อมาจุกหมาผมมันยาว
พ่อ
ยังไม่ตัด ขายปลาไม่พอตังตัดไม่พอตัดผมเลยไง <laughs> เลยต้องมัดไปก่อน เดี๋ยวเราขายปลาได้ตังค์เยอะก่อนก็ไปตัดผม
กาลาด พ่อเราจะกัดปลา อย่านะเอ้า อ่าพอแล้วหายไปแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว
โอ้ย หาที่มัดยาก หาที่มัดยาก
ยาฮูยาฮูยาฮู
โอ้ย จะถวายใจเขายิ้มเลยนะลูกคนนี้
สบายเหรอ
มาถวายใจ มายังไงกันล่ะเนี่ย ครั้งที่สองไงที่เราไปถวาย
แต่หมาพ่อมันมันดูตื่นเต้นกับปลามากเลยนะ มานี่
เอาละ เสร็จแล้ว
ไปกันเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา ไป
แป๊บนึงนะ
ไปลุกต่อไป
ไปกันเลย
โอ้ยจะถวายใหญ่เขาแล้ว
นี่เลย นี่ให้ดูอีกสลับหนึ่งนี่
ไป เอ้ย
ไปไปไปไม่พอหอย
หอยหอยหอย
หอยหอย
เก็บลูกหอย
ยังใหญ่เลย
เอาไปยำ
นี่ทุกคนยังใหญ่เลย
หอยยำอร่อย ไป
ไปกันเลยฮะฮะ แล้วมาต่ออีกเรื่องเลยก็เจอปัญหาอีกเช่นเคยนะคะผักตบชวาเยอะมากเลย
ต้องพ่อเขาดีกว่า
เยอะจัด ผักเยอะจัดเลย
นี่มันวางตรงไหนสิ
ค่ะพ่อบอกว่าพ่อพ่อจะเอาไว้บนบนเนี่ย
บนบนหรือล่างล่างมั้ง
บนบนไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะ
นี่แหละ
พ่อบอกลูกเนี้ยไม่ต้องลงก็ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ เราตั้งไว้เฉยเอาลุงนะ
ทำไมอ่ะ
เราตั้งไว้เฉยเอา ไอ้ยะ
โอ้
อะไรของ
ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลย
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
เป็นอะไรวะ
อืม เฮ้ยเหมือนปลาซิวเลย เอาไหม
เอาไปก่อนเดี๋ยวไม่มี ปลาแกะไปเล็กๆอุ้ย มันไหลไปไหนมัน
มันมันหักหมดแล้วอะ
มันเก่าแล้วดิ
มันไม่ทำใหม่
เก่า ยังไม่ทำใหม่ ปีหน้าเขาทำ ปีนี้หลัก หมดน้ำไป ตอนนี้ตายไปเลย หมดแล้วรอบ
ฮู้ฮู้ หุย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 
ตั้งเอาไว้ ตั้งไว้เฉย
ได้ไหมไม่ดัก
กระดักนี่เนี่ยตั้งไว้เฉยไม่ต้องทำกระแตะไม่ต้องทำอะไรอย่างงี้ กระดักไว้เฉย ไปไป
ไปตันต่อเลยนะจ๊ะ
พูดสายลกเลยลุง ตรงนี้ในสามตัวไปเล็ก
ยังก็คือก็ยังได้ ถูกไหมล่ะ
ยังได้น้อย
ดูดิมันป๊อปแตมากเลยนะ เอ้า ได้มาอันหนึ่ง
ไป
ไปกันต่อเลยอีกลูกหนึ่ง ต่อกันอีกลูกหนึ่งกันเลยนะทุกคน
ท้ายแล้วไหม
ใช่แล้ว ลูกสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะมัน
อะไรนะเพราะพ่อเหนื่อยมากเลย
<laughs> เฮ้ยว่ามีเห็ดด้วย
เป็นอะไร
ไม่ดำปีขนาดนั้นนะ
เห็ดเมา
ทำไมถึงเขาเรียกเห็ดเมาอ่ะ
เห็ดเมาดิ
ทำไมกินแล้วเมาเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวปลาออกมา
อ้าว นี่นะปลาที่ได้มาจากลูกนั้น เนี่ยทุกคนอันนี้ อันนี้คือเห็ดแหละ ใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อยดิ
นี่
ช่วยบอกด้วยนะ ไม่อะไรไม่รู้ดำปีเลยอ่ะ
ไปคุยท่านผู้ชมมาเห็ดเนี่ย
อืมหนูไม่รู้จักอ่ะ น่าเล่นจัง
ไอ้ยะ
ยุงก็กัดอีกด้วยโอ้
โอ้ย
คุณต้องรีบแล้วนะคะ
รีบอะไรแล้ว
คุณต้องทำเวลาแล้วนะคะ
โอ้ไม่ไหวแล้วคนเหนื่อยแล้วเนี่ย
คุณต้องทำเวลานะคะคุณรู้ตัวไหมคะ
โอ้ยเรือหนูอยู่ยังไงวะนะ
อยู่ตรงพ่อเนี่ยแหละ พ่อมาของแล้ว
โอ้ยอยู่ยังไงของหนูแล้วเนี่ย ขำอีกไอ้ลูกคนนี้เนี่ย โอ้ยพอกันเหนื่อย ยังหน้าขำอีก
พ่ออย่าเหนื่อยสิ
โอ้ยเดี๋ยว เรือมันติดล้อมติดเรือ
พ่ออย่าให้มันติดสิ
โอ้ย โอ้ย
ดูกันนะครับรอบนี้จะได้ปลาไหม
จะทำยังไงเรือใหญ่อย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว
ได้ทำซะ
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ยพ่อเหมือนปลาขี้เลยทุกคน
โอ้ย เฮียอะไรมันหนัก
อุ้ยพ่อมีปลาบูด้วย
เอ้ยปลาบัว
นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ปลาดูด้วย
ไม่ดิ้นเลยล่ะ น่าดิ้นเลยว่าพูดถึง
อุ้ยอุ้ยดิ้นเลยด้าน
เอานะ
ได้กี่ตัว
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้เห็นเห็นสองตัวแล้วนะ
สองตัว
อืม
เดี๋ยวเอ้ยยาเฮ้ยไกลตัวเลย
อุ้ยปลาสามตัวเลยปลาบ
มันดูใกลู
โอ้ กลางๆเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ได้เยอะนะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
ดินใหญ่ด้วย โอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ว่าจับไงได้
พ่อแล้วทำไมเขาเขาถึงเรียกปลาบูอ่ะ
ไม่รู้อะ
อุ้ยรู้บ้างเหอะ
ก็ถามอะไรถามแปลกๆว่าปลาบูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ปลาบูค่ะทุกคนตัวที่หนึ่งอุ้ย
อุ้ยดิ้นเลย
กินไม่ไหวเลยตัวที่สอง
นี่
อีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลาอะไรอ่ะ
เพี้ย
ทำไมปลาเพียโดดดับปีเลยเนี่ยดับปีเลยนี่
ทำไม ไม่ตัวใหญ่เลย กับปลาเพี้ยเลย
ปลาเพียสองตัว
ปลาเพี้ย นี่
แล้วก็ปลาบู
โอ้ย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 เจ๊ครับนี่ปลาบู
นี่เอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
อุ้ย
ตัวใหญ่อยู่
ไหนปะ
ใหญ่นะตัวเนี้ย นี่นะฮะ
เดี๋ยวพ่อไปดอกเก่า
โอเค
โอ้ย เหนื่อยสิจริงนะจ๊ะ
พ่อเป็นไร
ได้ปลามามา
ทุกคน อย่าถือสาอะไรพ่อเรา
โอ้ย
เอ๊ะ
ใส่หาไม่ใส่พ่อ
เพื่อเขาอยากดูพ่อไง นี่นะ
พ่อ
นี่คือปลาที่เราได้มา
ข้าเวลาเอาลองลงมา
นี่ได้ปลาเยอะเลยนะ ก็ ปลาสวาย
ทำไม
มีปลาสวายนะแล้วก็ปลาบูสามโต กับปลาเพี้ยอีกสองโต ปลากดตูดลิง
อะไรอะ
ปลากดปลากดตูดลิงอีกหนึ่งตัว กับอ่าอะไรนะปลากดแก้วไหม ใช่ไหม
กดแก้วตัวน้อย
ตัวน้อยหนึ่งอ่ะอ่าตรงนู้นอ่ะ แล้วก็ปลาปลากดตุดลิง ได้มาแค่นี้เอง แล้วที่เหลือก็เป็นแต่ปลาเกตแล้ว มีหอยด้วย ก็ก็เราก็ต้องมานั่งรอพ่อเนาะ ถูกไหมล่ะ เราต้องมานั่งรอพ่อเราทุกคน พ่อเรา พ่อ
ฮะ
พ่อ พ่อต้องทำเวลาแล้วนะ
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไม
มันมืดแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย
แล้ว
แบบเดียวจะเสร็จแล้ว ตรวจวัด แบบเดียว มาเร่งพ่อตอนนี้อีกไปไปไป
แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จภารกิจกันอีกหนึ่งวัน เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวันไป กลับบ้าน
ได้กลับบ้านแล้ว
เอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเรารักเราอยู่
โอ้ยสุดท้าย
ถูกไหมล่ะ
กลับบ้านได้
กลับบ้านกันเลยครับ
ทีมหาปลา
ก็ก็เราก็กลับบ้านแล้วทุกคนคืออันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ ฝาก
นี่ นี่ท่านผู้ชมดูปลา
กางเกงขาดอ่ะ
อุ้ยอายเขาเออ อายเขาดิลูกสาว นี่
นี่ทุกคน
นี่
ก็ก็ได้ปลามาเท่านี้เนาะ ก็
ก็ได้ปลามาเยอะอยู่
ได้ถึงเวลากลับบ้านแล้วทุกคนก็นี่คือรอบสุดท้ายแล้วก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิป
เป็นกำลังใจให้ผมกับพ่อด้วยนะ
ของพวกเรานะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อเราด้วย
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะครับ
ย สวัสดีครับ
เราติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะ นี่ดูปะ
อ่านี่ดูปลานี่ปลาโอ้โห นี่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 ดูปลา
นี่ปลาบู
นี่นี่นี่ นี่ปลาสวายใหญ่ครับอ้ายเรือเข้าป่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่วงไงห่วงหรือคุยกับกล้องอะ
ไป
ไปกันเลยบ๊ายบาย
เนี่ยปลาจูปลานานๆให้เขาดูนานๆเลยลูกปลาเนี่ย
บ๊ายบายนะครับเห็นไหมเห็นสิ
เนี่ยเอาซุปเข้ามานี่เลย นี่เห็นปลาด้วย
ผู้จะล่วง
ไป
ไปครับบ๊ายบายครับ
บาทกว่า